สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงปัญหาของฟอนต์ไทยสารบรรณ นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอก็คือ เปิดไฟล์ขึ้นมา มันจะมีทั้ง ฟอนต์ที่ถูกต้องนะครับ แต่ค่าเดิม default เดิมมันจะเป็นไทยสารบรรณทั้งหน้า นะครับ มันจะมีบางบรรทัดหรือว่าบางคอลัมน์นะครับ อันนี้เพิ่งเจอของเคส Excel นะครับ บางคอลัมน์เป็นไทยสารบรรณปกติ นะครับ บางคอลัมน์เป็น ไทยสารบรรณ ที่ผิดเพี้ยนนะครับเพี้ยนตัวอักษรเพี้ยนไป นะครับ อาจจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณนี้อันนี้ผมแก้ไปแล้วนะครับ ลองแก้เนี่ยมันจะใหญ่กว่ากัน นะครับ ทั้งทั้งที่เป็นไทยสารบรรณเดียวกันนะครับ ปัญหาคือเวอร์ชั่น ฟอนต์ใน Drive C นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ขั้นตอนไปดูสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ไปที่ My This พี ซี หรือว่า My Computer ของเรา นะครับ จากนั้นไปที่ Drive C แล้วมาที่คำว่า Windows Folder Windows นะครับ โฟลเดอร์นี้ Windows นะครับ จากนั้นหาคำว่าโฟลเดอร์ที่เป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ หาชื่อฟอนต์ที่เป็นไทยสารบรรณ PSK ตัวนี้นะครับ ไทย ที เอช sarabunPSK คลิกเข้าไป ซึ่งในตัวฟอนต์เนี้ยมันจะประกอบไปด้วยของ ตัวไทยสารบรรณเก้าคือไทยสารบรรณที่เป็นตัวเลขไทยนะครับ รู้ได้อย่างไรก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปดู ตัวนี้จะเป็นไทยสารบรรณ ปกตินะครับ ที่เป็นตัวอาราบิก แล้วก็จะมีไทยสารบรรณตัวนี้ ที่เป็นเห็นไหมมันลงลงท้ายด้วยเก้าตัวนี้ เนี่ย font name บรรทัดแรกเลย นะครับ สิ่งที่ผิดปกติก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมให้ดูก่อนแป๊บ สังเกตดูเวอร์ชันนะครับ ถ้า ในเครื่องของเราเปิดไฟล์แล้วมีการผิดพลาดผิดเพี้ยนของฟอนต์นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง สองพันหก มีการผิดเพี้ยน เราก็ทำการดาวน์โหลดเวอร์ชันที่เป็น หนึ่ง จุดศูนย์ มานะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์นี้มีแต่ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยในฟอนต์ของไทยสารบรรณ สารบรรณเก้าก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ตัวเอียงก็ หนึ่งจุดศูนย์ เห็นไหมเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แต่ผิดพลาดมาก็คือตัว ไทยสารบรรณปกติของเรานะครับ ตัวนี้นะจะเป็น สองพันหก เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง อาจจะมีการอัปเดตหรือว่ามีความผิดพลาดของตัวซอฟต์แวร์ตัว Windows นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดใหม่ก็คือทำการ ลบออกก่อนนะครับ คลิก delete ตัวนี้เลย ลบออกไปเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดฟอนต์มาใหม่ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาทั้งสองเวอร์ชันนะครับ เพราะว่าบางบางบางเครื่องมันผิดพลาด ก็คือเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ ก็ผิดพลาดได้ ผิดเพี้ยนได้ เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ก็ผิดเพี้ยนได้ ก็ทำการ delete ตัวเดิมก่อน แล้วก็ติดตั้งเวอร์ชันใหม่เข้าไป เมื่อกี้มันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง สองพันหก เราก็ติดตั้งตัวเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ เข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดง่ายๆ เปิดไปที่ Google นะครับ พิมพ์ได้เลยเนี่ยฟอนต์ไทยสารบัญเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ ประมาณนี้ หรือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ยแค่นี้เองเราก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งมาดูกันนะครับ เมื่อกี้เราลบ หนึ่งจุดหนึ่ง ออกไปแล้ว เราก็เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยตัวนี้ตัวล่างสุดเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวเอียง จะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวปกติ ดับเบิลคลิกก็ไปเลย เห็นไหมครับ เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็มีรายละเอียด detail อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทำการ install ตัวนี้เลยนะครับ กดแล้วก็รอ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คลิกกากบาทเอาเลย แล้วเรามาดูที่ตัว Drive C ของเรา มาหรือยัง คลิก refresh รอบหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกดูมาแล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหม หนึ่งจุดศูนย์ มาแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ปิดตัวนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ของเราอันนี้ก็ปิดไปเลย แล้วก็เปิดเข้ามาใหม่นะครับ ฟอนต์ทุกอย่างก็จะปกตินะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาของตัวไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel ที่เป็นไทยสารบัญตัวฟอนต์มันเพี้ยนนะครับ ก็คือเกิดจากตัวเวอร์ชันของตัวฟอนต์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย สวัสดีสวัสดีครับ